สวัสดีครับ ผมสมบัติวัฒนวิไลกุลครับ มอเตอร์อุ๊บ ดอท คอม คาร์ไลฟ์เวย์ ดอท คอม นะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาทดสอบรถยนต์รุ่นใหม่ครับ The All New Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ T แปด นะครับ เป็นระบบแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็น เอส ยู วี นะฮะ แล้วก็เป็นระบบ ไฮบริด ปลั๊กอินด้วยนะครับ
ขับเคลื่อนก็คือ มีเครื่องยนต์นะครับ supercharge turbocharge แล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตรงนั้น รวมรวมแล้ว สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตรงนี้เฉลี่ยนะครับ ตัว Specific Power อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อหนึ่งแรงม้า หรือที่เรารู้จักกันคุ้นเคยก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้า แรงม้าต่อหนึ่งตัน
อย่างนี้เกิดขึ้นแสดงว่าตอนนั้นเครื่องยนต์ทำงาน นะครับ ซึ่งมันจะทำงานในกรณีเข็มตัวนี้กว่าเกินกว่าสเกลตรงนี้ทุกครั้งนะครับ ถ้า รูปหยดน้ำตรงนี้เป็นรูปหยดน้ำแล้วเป็นช่องว่างอย่างนี้แสดงว่ามันอยู่ในโหมดไฟฟ้านะครับ สังเกตนิดนึงเพราะว่าจังรถมันเปลี่ยนจากไฟฟ้ามาเป็นเบนซินมาเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าเป็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นี้ตลอดเวลาเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลย ต้องดูบนสเกลเอา
ปุ่มสตาร์ทมันอยู่ที่คอนโซลนะครับ หลังคันเกียร์นะครับ เป็นปุ่มนี้นะครับครับ บิดไปซ้ายคือดับเครื่อง บิดขวาคือสตาร์ทเครื่อง แต่ให้บิดแช่ไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วถ้าบิดปุ๊บแล้วปล่อยเลยมันจะเพียงแค่เปิด ไฟในระบบกระจกหน้าต่างอะไรต่ออะไรพวกนั้นให้บิดค้างไว้ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่มลูกกลิ้งนั่นเองนะครับ ถ้าเลือกเป็นโหมดนะครับ Hybrid Pure Power All Wheel Drive Off Road Individual นะครับแล้วตัว D พอท่านเลือกแล้วก็กดกดปุ่มตรงนี้อีกที ครับ ตรงนี้จะสับสนนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่คุ้นเคย ปรับเบาะนั้นมันจะมี lumbar support กับตัวที่ปรับเบาะที่รองนั่งนะครับ ปุ่มจะอยู่ตรงนี้นะครับ โยกลงมันจะเป็นฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่ง โยกขึ้น จะเป็น lumbar support นะครับ
ในขณะที่รถเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ หากว่าล้อของรถเนี่ยมีการหลุดจากพื้นถนนขึ้นมานะครับ สิ่งที่ทำงานอย่างแรกคือระบบ belt เนี่ยมันจะรัดตัวเราเข้ากับติดกับเบาะรถ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเบาะเนี่ยมันจะทำงานโดยการ absorb น้ำหนักของ ตัวน้ำหนักของเราเพื่อไม่ให้มีการกระแทกเพื่อบาดลดการบาดเจ็บต่อกระดูกสันหลังนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุมีการชนเกิดขึ้นเนี่ยระบบแอร์แบ็กก็จะทำงานตามปกตินะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือว่าระบบปลดล็อกตัวเบรกของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเบรกเนี่ยมันจะแทกฝ่าเท้าของเราลดการบาดเจ็บนะครับดังนั้นมีการปลดล็อกเกิดขึ้น นี่คือการทำงานของตัวระบบ Run Off Road Protection ที่เป็น World First ครั้งแรกบนโลกใบนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตัว Collision Warning เนี่ยจะเตือนผู้ขับขี่ก่อนเพื่อให้ระวัง หลังจากนั้นเนี่ยระบบ Pre Brake จะทำงานเพื่อตัวเบรกตัวรถให้หยุดนะครับ Seat belt จะทำงานโดยการรัดผู้ขับขี่ให้แนบกับตัวเบาะและระบบก็จะเบรกตัวรถให้หยุดอยู่กับที่ เป็นด้านหน้าถูกไหมครับ อันนี้เป็นด้านหลัง
ลูกศรเข้าออกครับชี้ว่าชาร์จอยู่คือรูปคือขึ้นเป็นรูปแบบตรงนี้ครับประมาณนี้แสดงว่ามันจะกำลังชาร์จนะครับเดี๋ยวดู
แล้วนี่ไงเพราะตอนนี้มันตอนนี้มันขึ้นกระแสเป็นไฟอยู่นี่
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวไม่ง่ายก็ดูจากด้านจอก็ได้พอมันลงมาตัวล่างปูเนี่ยมันขึ้นว่าชาร์จ
นี่ไงตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นไฟฟ้าแล้ว ready อยู่
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวมันจะชาร์จพอเราเบรกหรือว่ายกคันเร่งเนี่ยมันก็จะชาร์จ
อ่ามันก็จะชาร์จอัตโนมัติ
สตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยเราใช้เท้าเหยียบเบรกแล้วบิดสวิตช์นะครับ ไปที่คำว่าสตาร์ทด้านขวาค้างไว้นะครับประมาณ สองถึงสาม วินาทีมันจะขึ้นคำว่า ready ที่หน้าจอครับ นั่นนั่นแสดงว่ามอเตอร์ไฟฟ้าหรือระบบเครื่องยนต์เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เริ่มต้นโหมดแรกเนี่ยจะเป็นระบบโหมดของไฮบริดนะครับ สำหรับพวงมาลัยเนี่ยอันนี้เป็นระบบควบคุมที่ว่ามีระบบ Pilot Assist นะครับกดด้านขวา Adaptive Cruise Control กดด้านซ้ายทุกอย่างจะทำงานร่วมควบคู่ไปกับ Cruise Control นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นพวกทริปนะครับ trip meter ครับ กดหนึ่งทีนะครับ